เสียงเชียร์ดังก้องทั่วสนามตั้งแต่เช้าตรู่ แฟนบอลจากทั้งสองทีมหลั่งไหลกันเข้ามาอย่างคึกคัก บางคนสวมเสื้อทีมหมอนทองวิทยาที่มีโลโก้ รถขนฝัน เด่นเป็นสง่าขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเป็นสีฟ้าสดใสของอบจ.ชัยนาทที่มีคำขวัญ สู้สุดใจ อยู่บอนอกเสื้อบรรยากาศเต็มไปด้วยความคาดหวังและความตื่นเต้น เพราะนี่ไม่ใช่แค่การแข่งขันทั่วไป แต่เป็นศึกใหญ่ของศักดิ์ศรีในศึก 7HD คัพที่ทุกคนตั้งตารอชมทั้งทางสนามและหน้าจอถ่ายทอดสดทั่วประเทศ เสียงพิธีกรสนามประกาศต้อนรับแฟนบอลอย่างกึกก้อง บอกได้เลยว่านี่คือหนึ่งในแมตช์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงเวลานี้ หมอนทองวิทยาทีมที่ได้รับฉายาว่า รถขนฝัน เพราะพวกเขามีความฝันที่ยิ่งใหญ่และเล่นฟุตบอลด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยม เดินทางมาพร้อมสปิริตที่แข็งแกร่ง ทุกคนในทีมต่างผ่านช่วงเวลาฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วง มีทั้งความเหนื่อยล้า ความกดดันและแรงผลักดันจากแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจมาโดยตลอด ขณะที่อีกฟากหนึ่งอบจ.ชัยนาทหรือ สู้สุดใจ ก็ไม่ต่างกันพวกเขาเล่นด้วยหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ มีจิตวิญญาณของนักสู้เต็มเปี่ยม ทุกนัดที่ผ่านมาในรายการนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นความกล้าและความสามารถที่คู่ควรกับคำว่า สุดใจ อย่างแท้จริง เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มดังขึ้นการต่อสู้ของสองหัวใจนักฟุตบอลก็เริ่มต้นขึ้น หมอนทองวิทยาเปิดเกมด้วยความมั่นใจเกมบุกของพวกเขาดูเฉียบคมมีจังหวะเข้าทำที่หลากหลายและรวดเร็ว ปีกขวาตัวจี๊ดของทีมสร้างความปั่นป่วนให้แนวรับของอบจ.ชัยนาทอย่างต่อเนื่องแต่ชัยนาทก็ไม่ได้ยอมง่ายๆกองหลังพวกเขาอ่านเกมได้ดีมีการตัดบอลที่เฉียบขาดและเมื่อได้บอลกลับมาก็สวนกลับอย่างรวดเร็ว เกมรับแน่นเกมรุกคมทำให้แฟนบอลต่างลุ้นกันตัวโก่งทุกครั้งที่บอลอยู่ในพื้นที่สุดท้าย เสียงเชียร์รถขนฝันสู้ๆดังขึ้นทั่วสนามฝั่งหมอนทองวิทยาเริ่มเร่งเครื่องในนาทีที่ 25 มีจังหวะเปิดบอลจากฝั่งซ้ายบอลพุ่งโค้งไปที่หน้าประตูและถูกกองหน้าตัวเก่งโหม่งเต็มหัว แต่บอลเฉียดคานออกไปอย่างน่าเสียดาย เสียงเฮของแฟนบอลที่เกือบได้ดีใจก็กลายเป็นเสียงอุทานพร้อมเสียงถอนหายใจของผู้ชม ขณะเดียวกันแฟนบอลชัยนาทก็เริ่มตะโกน สู้สุดใจสู้สุดใจ เสียงดังสนั่นเพื่อส่งแรงใจให้ทีมรักของตน ช่วงกลางเกมการแข่งขันเริ่มดุเดือดขึ้นเรื่อยๆผู้เล่นทั้งสองทีมมีความดุดันในจังหวะเข้าปะทะ แต่ก็ยังอยู่ในกรอบของกีฬาแฟร์เพลย์ ผู้ตัดสินต้องเป่านกหวีดบ่อยครั้งเพื่อควบคุมอารมณ์ของเกม หมอนทองวิทยายังคงครองบอลได้มากกว่า แต่ชัยนาทก็เล่นได้อย่างมีวินัย รอจังหวะสวนกลับที่เฉียบคมนาทีที่ 37 บอลหลุดไปถึงกองหน้าของชัยนาทเขาแตะบอลหนีผู้รักษาประตูหมอนทองได้แล้ว แต่โชคร้ายที่จังหวะสุดท้ายบอลไปชนเสาเสียงดังสนั่น แฟนบอลฝั่งชัยนาทถึงกับยกมือกุมหัวด้วยความเสียดาย เรียกได้ว่าเกมนี้ไม่มีใครยอมใครจริงๆ เมื่อหมดครึ่งแรกสกอร์ยังคงอยู่ที่ 0-0 แต่บรรยากาศในสนามร้อนระอุยิ่งกว่าสภาพอากาศจริง นักพากย์ในการถ่ายทอดสดช่อง 7HD พากย์ได้อย่างเร้าใจเสียงบรรยายที่เข้มข้นและเต็มไปด้วยอารมณ์ทำให้คนดูหน้าจอรู้สึกเหมือนอยู่ในสนามจริง ทุกจังหวะยิงทุกการป้องกันทุกเสียงเฮสะเทือนใจผู้ชมอย่างแท้จริง ครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นพร้อมกับความคาดหวังใหม่ หมอนทองวิทยาปรับเกมเพิ่มแรงกดดันในแดนหน้า พวกเขาพยายามใช้การผ่านบอลเร็วเพื่อเจาะแนวรับของชัยนาทที่ตั้งรับลึก ในขณะที่ชัยนาทเองก็เริ่มขยับแนวขึ้นสูงบ้างเพื่อหาช่องสวนกลับ นาทีที่ 52 เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งสนามแทบหยุดหายใจ เมื่อหมอนทองได้ลูกเตะมุมบอลเปิดเข้ามาอย่างแม่นยำและผู้เล่นหมายเลข 9 ของหมอนทองกระโดดขึ้นโหม่งเต็มแรง บอลพุ่งเสียบใต้คานอย่างสวยงาม เสียงเฮของแฟนบอลหมอนทองดังสนั่นราวกับฟ้าผ่า ทีมรถขนฝันขึ้นนำ 1-0 แต่เกมยังไม่จบความใจสู้ของอบจ.ชัยนาทคือสิ่งที่แฟนบอลรู้ดีพวกเขาไม่เคยยอมแพ้ง่ายๆนาทีที่ 68 ชัยนาทได้ลูกฟรีคิกระยะอันตราย หนุ่มหมายเลข 10 ที่เป็นเพลย์เมเกอร์ของทีมยืนอยู่หน้าบอล เขาแตะเบาๆแล้วปั่นด้วยขวาบอลโค้งข้ามกำแพงเข้าไปเสียบมุมประตูอย่างสวยงาม ผู้รักษาประตูของหมอนทองหมดสิทธิ์ป้องกัน สกอร์กลับมาเท่ากัน 1-1 ท่ามกลางเสียงเฮของแฟนบอลชัยนาทที่ดังไม่แพ้กัน หลังจากนั้นเกมเปิดแลกกันอย่างสนุก ทั้งสองทีมต่างรู้ว่าหากใครยิงได้เพิ่มอีกหนึ่งประตู โอกาสเข้ารอบต่อไปในศึก 7HD คัพจะอยู่ในมือทันทีหมอนทองวิทยาเร่งเครื่องอีกครั้งการประสานงานของกองกลางและปีกสองข้างทำได้อย่างยอดเยี่ยม จังหวะต่อบอลสั้นเร็วและแม่นยำทำให้แนวรับชัยนาทเริ่มอ่อนแรงลง นาทีที่ 81 เกิดจังหวะสำคัญ หมอนทองได้ลูกจุดโทษหลังจากผู้เล่นชัยนาททำฟาวล์ในเขตโทษ เสียงโห่ร้องจากแฟนบอลทั้งสนามดังขึ้นพร้อมกัน ผู้เล่นหมายเลข 7 ของหมอนทองวิทยาเดินเข้ามายิงด้วยความมั่นใจเขามองหน้าผู้รักษาประตูแล้วส่งบอลเรียดเสียบมุมขวาเข้าไปอย่างเยือกเย็น หมอนทองขึ้นนำอีกครั้ง 2-1 เสียงเฮจากฝั่งรถขนฝันดังสนั่นก้องทั่วสนาม แต่เกมยังไม่จบชัยนาทยังคงพยายามอย่างสุดใจเหมือนชื่อทีม พวกเขาเปิดเกมบุกอย่างไม่หยุดยั้ง หวังตีเสมอในช่วงท้ายนาทีที่ 89 มีจังหวะยิงไกลสุดสวยจากนอกกรอบ บอลพุ่งแรงชนคานเด้งออกมาอย่างน่าเสียดาย สุดท้ายเมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น หมอนทองวิทยา รถขนฝัน คว้าชัยชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 แฟนบอลในสนามต่างลุกขึ้นยืนปรบมือให้ทั้งสองทีม เพราะนี่คือเกมที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ความทุ่มเทและสปิริตนักกีฬาอย่างแท้จริงทีมอบจ.
ชัยนาทอาจแพ้ในสกอร์แต่พวกเขาชนะใจแฟนบอลทั่วประเทศด้วยการเล่นที่สู้จนวินาทีสุดท้าย หลังจบเกมโค้ชของหมอนทองวิทยาให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นว่า เราทำงานกันอย่างหนักในทุกวัน นักเตะทุกคนทุ่มเทเต็มที่ชัยชนะในวันนี้คือผลของความร่วมมือและความฝันที่พวกเขาแบกไว้ ทุกคนคือ รถขนฝัน ที่ขับเคลื่อนด้วยหัวใจ ด้านโค้ชของอบจ.ชัยนาทก็กล่าวอย่างภาคภูมิว่า แม้เราจะไม่ได้ผลการแข่งขันตามที่หวัง แต่ผมภูมิใจในลูกทีมทุกคนเล่นด้วยหัวใจและสู้สุดใจจริงใจจริงวันนี้เราได้แสดงให้เห็นว่าเราคือทีมที่ไม่เคยยอมแพ้ บนโลกออนไลน์ชื่อของทั้งสองทีมกลายเป็นกระแสทันที แฟนบอลแชร์คลิปไฮไลท์จังหวะยิงจังหวะเซฟ และภาพความประทับใจในสนามออกไปทั่วโซเชียล มีแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถขนฝันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสู้สุดใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยม 7HD คัพติดเทรนด์ในเวลาอันรวดเร็วบางคนเขียนข้อความให้กำลังใจบางคนชื่นชมคุณภาพของเกมบางคนถึงกับบอกว่านี่คือหนึ่งในแมตช์ระดับตำนานของฟุตบอลถ้วยเยาวชนที่ดีที่สุดในปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ สิ่งที่ทั้งสองทีมมอบให้แฟนบอลในค่ำคืนนี้คือความสุข ความตื่นเต้นและแรงบันดาลใจทุกคนในสนามต่างรู้สึกได้ว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่เกมกีฬา แต่มันคือเรื่องราวของความฝันการทำงานเป็นทีมและความศรัทธาในหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ หมอนทองวิทยาเดินหน้าต่อในรายการ 7HD คัพด้วยความมั่นใจและพลังใจจากแฟนบอล ส่วนอบจ.ชัยนาทก็ยังได้รับคำชื่นชมจากทุกมุม ไม่ใช่เพราะพวกเขาแพ้แต่เพราะพวกเขาสู้ด้วยหัวใจจนถึงวินาทีสุดท้าย ค่ำคืนนี้จบลงด้วยภาพของนักเตะทั้งสองทีมเดินมาจับมือกันกลางสนาม ภาพที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มน้ำตาและความเคารพในกันแอละกันเสียงเพลงประจำการแข่งขันดังขึ้นท่ามกลางแสงไฟจากกล้องมือถือที่ส่องวับวาวราวกับดวงดาวบนฟ้า ฟุตบอลคือภาษากลางของหัวใจและคืนนี้ทั้งหมอนทองวิทยากับอบจ.ชัยนาทได้พูดภาษานั้นออกมาอย่างงดงามที่สุด แฟนบอลหลายคนบอกว่า เกมนี้จะอยู่ในความทรงจำไปอีกนาน เพราะไม่ใช่แค่เกมการแข่งขันแต่เป็นเรื่องราวของความพยายาม ความฝันและหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ สิ่งที่ทำให้ฟุตบอลยังคงมีมนต์ขลัง และทำให้ทุกคนยังอยากกลับมาดูอีกครั้งในวันพรุ่งนี้